โอเคสวัสดีครับผมนาย Taksin Inta
สวัสดีครับผมชื่อนายนพเดชครับนายชื่อสกุลครับ
คณะวิศวกรรมวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่วันนี้กระผมได้รับมอบหมายให้นำเสนอ เครื่องยนต์สเตอร์ลิงกันนะครับ หลักการทำงานเครื่องยนต์สเตอร์ลิงขั้นตอนที่หนึ่งให้ความร้อนในกระบอกสูบจึงทำให้ ความดันก๊าซเพิ่มขึ้นในกระบอกสูบ ขั้นตอนที่สองเมื่อห้องร้อนอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจะทำให้แรงดันกระบอกสูบหลักเคลื่อนที่และเมื่อได้รับความร้อนอุณหภูมิความดันจะคงที่และลดลง ขั้นตอนที่สามลูกสูบหลักเคลื่อนที่จะทำให้ ล้อตุงกำลังหมุนไปพร้อมกับลูกสูบรอง เพื่อไล่ความร้อนออกมาทางห้องความเย็นออกไปสู่ภายนอกเครื่องยนต์ ขั้นตอนที่สี่เมื่อลูกสูบหลักเคลื่อนที่กลับล้อล้อตุงกำลังจะหมุนไปพร้อมกับลูกสูบ สูบทั้งหมดก็จะกลับมาอยู่ตำแหน่งเดียวกับขั้นตอนที่หนึ่งเช่นไหนวัฏจักรเครื่องยนต์สเตอร์ลิง
ครับวัฏจักรของเครื่องยนต์สเตอร์ลิงครับเราแบ่งการทำงานออกเป็นสี่ประเภทสี่ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อเพิ่มความร้อนให้กับกระบอกสูบ power pressure ก็จะทำให้มีความ ความร้อนของก๊าซมากขึ้นจึงดันลูกสูบ displacement เคลื่อนที่ลงขั้นตอนที่สองเมื่อลูกสูบ displacement เคลื่อนที่ลงทำให้ก๊าซที่มีความร้อนเคลื่อนที่ไปยังกระบอกสูบ displacement และถูกทำให้เย็นตัวอย่างรวดเร็วด้วยน้ำเย็นเพื่อให้ความ ความร้อนลดลงขั้นตอนที่สาม เมื่อแรงดันก๊าซลดลงลูกสูบเย็นก็จะเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นเพื่อมาอัดก๊าซความร้อนที่เกิดจากการอัดตัว ก็จะระบายกระบอกสูบ ก็ระบายกระบอกสู่กระบอกสูบ สี่ขั้นตอนที่สี่เมื่อลูกสูบ displacement และลูกสูบ power displacement ก็จะเลื่อนที่ลงทำให้ก๊าซที่อยู่ภายในเกิดการเคลื่อน ตัวไปสู่กระบอกสูบ power pressure อีกครั้ง ทำให้วัฏจักร เข้าสู่ขั้นตอนที่หนึ่งครับชิ้นส่วนของเครื่องยนต์สเตอร์ลิงครับอันที่หนึ่งครับแผ่นซีดีครับอันที่สอง กระป๋องเบียร์ครับอันที่สามลูกโป่งครับ
อันที่สี่ท่อสำหรับให้อากาศออกอันที่ห้า กระป๋องไอปลากระป๋องขั้นตอนที่หกไอที่ตัวที่หกเหล็กฉากก็จะมีน็อตอยู่ข้างในนี้พร้อมกับตัวเมีย แล้วก็ลูกโป่งแล้วก็มีฝา แล้วก็มี ไอเหล็กเหล็กเส้นทองแดง ตามด้วยตัวเชื่อมระหว่าง ระหว่างเหล็กทองแดงเพื่อทำให้เกิดการหมุน แล้วก็แล้วก็ปี๊บไว้สำหรับรองเพื่อให้เกิด ทำให้เป็นฐานตั้งเพื่อให้ทำการให้เครื่องยนต์สเตอร์ลิงทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้ว ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ